มาเล่าประวัติต้นมะขามยักษ์ สี่ร้อย ปีภายในหนึ่งนาที ต้นมะขามยักษ์ ปัจจุบันเหนือ ณ วัดชัยชุมพล ตำบลชัยชุมพล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ขามยักษ์นี้มีอายุราว สี่ร้อย ปี ด้วยเหตุพายุที่ผ่านมาทำให้ต้นมะขามล้มลง และได้มีการขนย้ายต้นมะขามนี้ไปไว้ที่วัดชัยชุมพล แต่ความหนาของลำต้นจึงทำให้ได้มีการตัดลำต้นบางส่วนออกไป ประวัติความเป็นมาของต้นมะขามใหญ่อายุกว่าแห่งบ้านต้นขามอำเภอลับแล เล่าขานกันว่าชาวบ้านต้นขามเดิมทีเป็นที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้านแห่งนี้ และสาเหตุที่เรียกหมู่บ้านแห่งนี้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเดินไปโปรดสัตว์ที่มาถึงเนินแห่งสว่าง ชาวบ้านจึงเรียกเนินแห่งนี้ว่า ม่อนจ่อมแจ้ง หลังจากรูปหนึ่งเดินผ่านมา เห็นว่าม่อนแห่งนี้นั้นสวยงามดี จึงชวนชาวบ้านสร้างวัดโดยขึ้นชื่อใช้วัดว่า วัดม่อนจ่อมแจ้ง และได้ปลูกต้นมะขามไว้ เพื่อเป็นเครื่องหมายปากทางเข้าวัด นั่นเองค่ะ